สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิคนะครับ ก็เริ่มลงงานกันแล้วนะครับสำหรับทีมงานผู้ใหญ่เรื่องสารพัดช่างครับ เอามาดูครับทางออกกับน่วมครับ วันนี้ทำงานอยู่ที่บ้านแม่ยางครับ วันนี้ใช่เจ้าโคมัสุ PC 70ครับ วิ่งกันอยู่3คันนะครับ เดี๋ยวดูตอนออกตัวครับ ทางออกน่วมมากเลยนะครับเนี่ย ดูบันท้ายกับโคมัสุครับ โคมัสุมาปีนี้อาการไม่ดีครับ โหลดไปหมดเลยนะครับรถค่า ตักดินก็คือรถไม่มีแรงเลย ไปแล้วครับ จะอยู่หรือจะร่วง เสียตูด เสียตูดให้เจ้าโคมัสุครับ ทางมันน่วมครับ รอดหรือไม่รอดรอดหรือไม่รอดหมด โอ้โหครับแรงครับ ทางน่วมไปหมดเลยครับมัน หมดทีนี่ แมคโครยังไม่เห็น เดี๋ยวหันกลับมาเห็นนะ เสียตูดรอบที่สอง มาเรื่อยๆครับ กำลังเดินมาเรื่อยๆสำหรับเจ้าโคมัสุ ใจเกือบขาดเหมาะสำหรับคนหัดใหม่ครับเนี่ย สภาพ โคมัสุตอนนี้เหมือนคนหัดขับใหม่เลยครับ เสียตูดรอบที่สองครับ ดินยังไม่แห้งครับ น่วม แมคโครกับจมมันเนี่ย เราจะเดินขึ้นไหวไหม <laughs> เกือบจะเดินไม่ไหวครับเดินไม่ไหวครับ <laughs> ต้องรอรอบเครื่องก่อน มาปีนี้เถ่าลงหลายครับ สำหรับ เจ้าโคมัสุของทีมงานผู้ใหญ่เรื่องสารพัดช่างครับ พาตัวเองเดินกันจะไม่รอดแล้ว เดี๋ยวตะก้อนจะแก้งานยังไงครับสำหรับทางออก อ้าวดับเลยบ่อยแท้ <laughs> ตื่นกล้องเลยเนี่ย โอ้โหนวมไปหมดเลยครับ รอดปะ <laughs> เป็นบททดสอบ พี่เคยผู้ใหญ่เรื่องครับตัว <laughs> ทางนะ ทดสอบคนขับใหม่ครับ
เอาเมื่อกี้ไปได้เมื่อกี้เนี่ย
บอยเหยียบนักๆแล้ว <laughs> บอยตีนักๆเลยวะ ก็เลยออกไปได้
มันตีนบอกไม่ได้หรอ
มันกลัวรถพุ่งก็เลยว่าโอ๊ยรถสโลว์ไม่เป็นไรดอกว่ะ
พวกไงเหยียบไปขนาดไหนมันก็อู้อยู่แล้ว
เออรถสโลว์มันก็ไปตามรองมันคือเก่าเลย ถ้าเอ็งเหยียบเครื่องหนักมันก็ช่วยเอ็งได้เด้ ถ้าตีนเบามันก็ไปไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่ใช่ว่าถึงสโลว์เลยไม่เหยียบค่อยๆมันจะไปอุยอุยมันไม่ไปหรอกนะ
เออ บอกแล้วว่าจะบอกกับตีนหนักปั๊บก็ขึ้นได้เลย <laughs> ไปได้เลยทีเดียว แต่ก่อนไม่แก้ทางให้เลยวะ อีหัวขาวไม่รอดหรอก
นะ
มารอบนี้ไม่รอดหรอก
ทำไมล่ะ
แต่เลยอายุยังไม่รอดนะเมื่อกี้นะ
อันนี้คือรอดอะไรที่นี่
แต่ยังว่าอีกแล้วได้โดนเสียตูดอยู่ดอกเนี่ย
ฮะ
เสียตูด
<laughs>
พาตาหน่อยไปกินข้าวงานกฐินหัวยางนะวันนี้
ตรงไหน
<laughs> กลางบ้านเขาเนี่ย กฐินนี่แหละวันนี้
เขาจะหายพ่อที่นี่เหรอ
โอ้ยไปได้เลยเนาะ ผู้ใหญ่บ้านก็นั่งอยู่นั่น
ไป นาแปลกแล้วเขายืนมองหน้า
โอ้ยเดี๋ยวบอกไอ้แป๊บเดียวเดี๋ยวตาหน่อยยังมากินข้าวน้ำเหรอ
ตอนนั้นเขาถามยังไม่พูดเขายังถามอยู่ว่าใคร
<laughs> ขนาดฝนทิ้งช่วงขนาดนี้มันยังน่วมอยู่เนาะมันเปียกใต้เนาะ
อยู่แล้วทางหน้าใต้มันอิ่มมาก
เออทางใต้มันยังเปียกอยู่ มันแห้งแต่ข้างบนแล้ว เดี๋ยวมาดูเจ้าหัวลิง ออกตัวนะครับ
เขาเรียกว่า
เอามาดูว่าตาหน่อยจิรอดไหมรอบเนี่ย เสียตูดบอครับคอยดูนะครับ ไปแล้วครับ ควันจุกตูด ไปแล้ว รอดหรือไม่รอดรอดหรือไม่รอดโอ้โหครับ แม่ดูดู โอ้โหครับ <laughs> สุดๆเลยครับโอ้ เอาเขาไม่อยู่จริงๆครับรอบนี้ เอาครับเดี๋ยวมาดู เจ้าหัวขาวคันนี้ บ่เดินหน้าไปอีก เอาไอ้คันนี้มันรอบเลี้ยวมันบ่ได้กว้างได้เนาะ
เอาไปครับ
อายุคือกดดันเขาแต่ว่า เอาใครให้เอ็มร้อย ใครไม่ให้เอ็มร้อยมาเจ้าภาพเนี่ย
ผมซื้อเลี้ยง
โอ้ยใจดีเนี่ย
ครับครับครับเอาเลยนะกินเลย
ครับขอจบคลิปไว้เพียง